ยกที่3ครับมวยคู่รองวันนี้ครับปืนกลต.สุรัตน์มุมแดงน้ำเงินเสาโทศิษย์เชฟบุญธรรม หมด2ยกปืนกลต่อ 3-1 นะครับมีอัดฉีดเสาโท 200,000 บาท อัดฉีดเยอะมากครับยกนี้เริ่มจะเดินแล้วนะครับ2ยกนี่เป็นปืนกลที่ดู วางแข้งได้สวยงามกว่านะครับเข้าเป้ามากกว่า โอ้โหโดนแข้งซ้ายอัดเข้าไป จังหวะนี้โดนศอกเสียหลักล้มลงไปครับ นี่ครับศอกบวกของปืนกลเนี่ยอันตรายมากครับ ดูว่าวงในจะตีได้ไหม โอ้ย นี่ครับรอฟันอยู่แล้วครับหาจังหวะฟันตลอดครับปืนกล นี่อาศัยความใหญ่บดเข้าไปครับเสาโท เสียงเชียร์รอเชียร์ครับ ศอกของปืนกลอีกแล้วครับ นี่ฮะต่างฝ่ายต่างฟันครับ ศอกอันตรายมากครับปืนกลแต่เสาโทยังเดินต่อครับ โดนเกี่ยวล้มลงไป ก็ยังถือว่าไม่ต่อเนื่องครับอาวุธของเสาโทตอนนี้ ปลายยกที่3ครับโอ้โดนศอกหล่นเลยครับ จังหวะหมดยกพอดีครับกรรมการนับ8โอ้โห โดนนับ8ไปแล้วครับ หมดยกพอดีโอ้หล่นเลยครับ สถานการณ์ลำบากแล้วครับตอนนี้ทางด้านเสาโท ยกที่4ครับตามต่อครับหมด3ยกนี่ปืนกลต่อ31ครับ ได้นับช่วงหมดยก3พอดี ถือว่าดูครับว่าจะกลับมาได้ไหมสำหรับเสาโท มีฉีด500,000เลยนะครับ โอ้โหดูว่าฟันอย่างเดียวครับ ปืนกล เกมขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปืนกลคุมเกมได้หมดนะฮะ
โอ้โห ยกครับนี่สถานการณ์ครับคู่ขี้สูสีอยู่แล้ว ศอกบวกสู้เลยครับคู่นี้ เหนียวครับโดนหนักไปนี้ต้องไม่ได้นะครับตอนนี้ทางด้านของเสาโท พยายามที่จะ ศอกแต่ว่าปืนกลนี่ โอ้โหล่อเป้าครับวันนี้ปืนกลโชว์ความเหนือชั้นเลยอะ
ดูไม่ได้เลย
500,000ต้องดูครับ หมดยกอาชีพครับ อาวุธมวยจุกจิกเหลือเกินนะครับด้านของปืนกล
หมดยกที่4ครับเกมขาดครับ
คุณพิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
ยกสุดท้ายครับเกมขาดแล้วนะครับปืนกลก็คุมสถานการณ์ได้หมดนะครับ
ปืนกล รักเหลือเกินครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับแบบนี้
มาแล้วนะครับไม่ยอมโอ้โดนเหมือนกันนะครับทางด้านเสาโท ครับเบียดเข้ามาครับตอนนี้เสาโท ก่อนนี้แข้งเลย ปืนกลเองก็ เอาเสียเปรียบแต่คอยร่างกายคุมเกมเอาไว้นะครับไม่มั่วไม่ปะทะด้วยครับ
เกมขาดแล้วนะครับปลายยกสุดท้ายครับ ก็สงครามสงบนะฮะหมดยกสุดท้าย ก็ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้ตามเกมครับ ปืนกลนี่วันนี้โชว์ความเหนือชั้นเลยครับ ได้นะ8ยก3หลังจากนั้นก็ คุมเกมสบายไปนะครับไม่น่ามีปัญหาครับกรรมการรวมคะแนน ใบที่2ครับมาใบสุดท้าย กรรมการชูมือให้ ปืนกล ต.สุรัตน์ครับเอาชนะคะแนนเสาโทศิษย์เชฟบุญธรรม ทำฟอร์มสดต่อเนื่องครับ